ฮัลโหล Happy Birthday คุณพล ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีเสือที่สว่างสดใสเลยนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่างอย่างที่ตั้งใจเลย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากๆด้วยนะ มีคนรักเพิ่มขึ้นเยอะๆในทุกๆวันเลย แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีมากๆอีกหนึ่งปีนะจ๊ะ Happy Birthday จ้า